สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะช่องสาวโซ่พารวย channel นะคะ โอเคนะคะเราไปตรวจสอบพร้อมกันเลยนะจ๊ะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะสูตร2นอยนะคะ สูตรนี้ก็ถามว่าเคยหลุดไหมยังไม่เคยหลุดนะคะ ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะบางทีก็เข้ามาบางทีก็ถูกตรงๆนะคะบางทีก็ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะแอดมินก็ย้ำทุกครั้งนะคะ แต่วันนี้มาตรงๆนะคะวันนี้63 63ตรงๆนะคะ63วิ่งมานะคะวิ่ง 4วิ่ง4วิ่ง7นะคะเข้ามานะคะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสรุปเข้ามา1คู่นะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แนวทางตัวเลขก็มีขึ้น มีลงนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ ขออนุญาตลบก่อนนะคะ วันที่27เดือน3ปี64นะคะ64นะคะ ฮานอย สูตร2นอยนะคะ คำนวณ ตัวเลขที่แอดมินคำนวณมาได้นะคะจะเป็น1กับ7นะคะวิ่งเด่นนะคะ เรามารูด1กันนะคะ1 0 1 2 1 3 1 4 1 5 1 1 5 1 6 1 9นะคะ เรามารูด7กันนะคะ7 0 71 72 73 74 75 76 79นะคะ ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะแนวไปกลับทุกครั้งนะคะ ตัวเลขที่แอดมินชอบจะเป็น 79 19 15 นะคะ เรามาตีตารางกำลังวันนะคะ จะเป็น 6 4 2 5 นะคะ วิ่งเดี่ยว ตารางกำลังวันวิ่งเดี่ยวนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินคำนวณสูตรตัวเลขเด็ดๆ มาฝากทุกท่านนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆกันทุกคนนะคะ หรือใครจะไปรูดเองก็ได้นะคะ 11718 ก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ 7778 ก็ได้เหมือนกันจ้า ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า